สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีแฟนเพจสงขลายกรรม พี่หนุ่มจะพามาดูจุดสแกน หมวกทอง สภ.สามพราน อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม นี่ฮะ ก่อนเข้าด่านนะครับดูนะฮะ นี่ซอยนะในซอยลงโสม ก่อนเข้าด่านนะเนี่ยเรียกตรวจมืดๆใช่ไหมฮะ ก่อนเข้าด่านมีป้ายไหมไม่มีฮะไปอยู่นู่นเลยป้าย ระเบียบพื้นฐาน นะของผบตร นะระเบียบพื้นฐานนะฮะ ตรวจบุคคลในที่สาธารณะนะฮะ ดูนะฮะท่านผู้ชมครับดูนะฮะ อันนี้ นะฮะตรวจบุคคลในที่สาธารณะ ตรวจในที่มืดๆนะฮะใช่ไหมฮะ ที่ตรวจค้นต้องมีไฟส่องสว่างนะฮะต้องมีสปอตไลท์ไฟส่องสว่างเปิดเผยใช่ไหมฮะ ต้องเปิดเผยนะฮะ จุดสแกนครับจุดสแกน เรียกทุกคัน อันนี้เป็นสายปลอนะฮะ ของสภ.สามพราน ยิงสายปอเนี่ยไม่มีอำนาจตรวจหยุดรถนะฮะ ต้องมีเหตุควรเชื่อเท่านั้น นี่เป็นผู้การคนใหม่นะท่านใหม่แล้วนะฮะท่านเก่าย้ายไปแล้วนะท่านเก่าย้ายไปแล้ว นี่ผู้การท่านใหม่นะฮะ ก่อนเข้าจุดตรวจ ร้อยห้าสิบเมตรกล้อง ซี ซี ที วี นะฮะ ระเบียบพื้นฐานเอาง่ายระเบียบพื้นฐานในการตั้งจุดตรวจ สวัสดีครับท่าน
ดีครับพี่มาจากไหนครับ
ครับสวัสดีครับ จุดอะไรฮะ
พี่มาจากไหนครับ
ผู้สื่อข่าวครับ
ขอดูบัตรหน่อยครับ
ท่านชื่ออะไรครับแจ้งชื่อท่านก่อนนะฮะ แจ้งชื่อท่านก่อนนะแจ้งชื่อท่านก่อนนะฮะ จะได้ ถูกต้องตามขั้นตอน นะวันนี้เจ้าหน้าที่เรียกตรวจบัตรพี่หนุ่มนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับได้ครับขอขอชื่อท่านก่อนนะครับท่าน
เอ่อผมร้อยตำรวจตรีสักกลินครับ
ร้อยตำรวจตรีสักกลิน
ครับผม
โอเค แป๊บนึงนะฮะ ร้อยตำรวจตรีจักริน
ผมก็ไม่รู้ว่าพี่มาซุ่มๆทำอะไรผมก็ต้องมาเช็คดูครับ
อ่าไม่ซุ่มแล้วครับผมไม่ได้ซุ่มครับเดินมาเลยฮะโดนมาเลย
อ่าครับ
เดินมาเลยฮะแป๊บนึงนะ เดี๋ยววางก่อน เดี๋ยวจะได้ร้องถูกนะฮะได้ได้เป็นไปตามขั้นตอนแป๊บนึงนะเออโอเค
ใช่ใช่เดี๋ยวมันมีอะไรเดี๋ยวผมจะได้
นะฮะ ใช่ใช่
ตามพี่ถูกไม่งั้นผม
ได้ครับตามได้เลยครับตามได้เลยครับ ไม่มีปัญหาเอาเดี๋ยว
ผมก็ไม่รู้ว่าพี่เป็นใครมาจากไหนไง
อ้าวชัดเจนนะฮะ อ่าดูนะฮะ
ขอบัตรประชาชนนะครับ
อ่านี่ สงสัยใช่ไหมอ่าให้ดูครับเช็ค
ใช่ครับ
ให้ดูนะฮะอ่ะดูซะ จักรินนะร้อยตำรวจตรีจักริน
ฉัตร พลศรีวิเศษนะครับ
อ่า
เก้าสิบห้าทับหนึ่ง
อืม
ร้อยสามสิบห้าหมู่หนึ่งทรงกนอง
อ่า
สามพรานนครปฐม
อืมอืมอ่านั่นแหละฮะ นี่นะฮะท่านผู้ชมครับดูนะฮะระเบียบพื้นฐานของผบตร
บัตรประจำตัว
อืม
อันนี้บันทึกภาพหรือไลฟ์สดครับ
ไล่เลยครับ
ไลฟ์เลยเหรอ
ไล่เลยครับ
อันนี้ขออนุญาตจากมี การอนุญาตเรียบร้อยเนาะขออนุญาตหน่อยเนาะ
อ่าอ้าวท่านตรวจแล้วท่านท่านอยู่ด้วยอีกอ่ะ
ขออนุญาตหน่อย
ท่านชื่ออะไรท่านชื่ออะไรท่านชื่ออะไร
ผมก็ไม่เคยเจอผมก็ไม่เคยเจอเลย
ท่านชื่ออะไรฮะ ท่านชื่ออะไรแจ้งชื่อก่อน
อ๋ออันนี้คือ
เมื่อกี้ท่านพูดหมดท่านท่านแจ้งแล้ว
เอ่อ
ครับ
เดี๋ยวผม
อันนี้หัวหน้า
อืม
ขอเช็คไทม์หน่อยนะครับ
ควบคุมด่าน
วนมา
อืม ชื่ออะไรครับท่านชื่ออะไรครับน้อง
อันนี้จะเช็คเช็คเช็ค
ไทม์หน่อย
อืม ท่านชื่ออะไรครับ จะได้ร้องถูกจะได้ถูกนะฮะ รู้แล้วต้อง
ลองเรื่องอะไรครับ
อ่ะไม่รู้อะไรเรื่องอะไร
ผมเป็นด่าน
ครับผม
ป้องกันอาชญากรรมนะครับ
เอ้าบัตรผัวป่ะ
นู่น
อ๋อ อ่าด่านป้องกันอาชญากรรมอ่าด่านป้องกันอาชญากรรมนะฮะ
ดูก่อนใจเย็นๆ
ผมมีคำสั่งจากจังหวัดถูกต้องนะครับผมไม่ได้มากันส่งเดช
อ่าโอเค อ่าได้ครับดีครับ อ่าดีครับ ถ้าถูกต้องก็ดีนะครับเราสนับสนุน ระเบียบพื้นฐานนะครับท่านผู้ชมดูเลยฮะเมื่อกี้ที่แผนภาพให้ดูแล้วนะฮะ คำสั่งของผบตรฮะแค่ระเบียบพื้นฐานนะฮะ หรือว่าจะเป็นกล้องทีวีไม่ก็เป็นกล้อง body camera นะฮะ ก่อนเข้าจุดตรวจ สงสัยฮะสงสัยพี่หนุ่มเป็นผู้ร้าย
ผมไม่ได้รู้จักพี่มาก่อนนะครับ
เข้าใจครับไงฮะอ่าอ่าก็ได้ฮะดีครับ
ผมขอตรวจสอบครับ
ผมไม่รู้จักท่านมาก่อน <coughs> ต่างคนไม่รู้จัก จะทำหน้าที่ของผมครับ นะ
เดี๋ยว
ก็เป็นองค์กรนะครับเป็นที่
โอเคครับ
ละเมิดสิทธิประชาชน มากที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะ
โอเคครับผมเช็คตามแล้ว
ระเบียบนะผบตรเนี่ยแค่พื้นฐานเบสิกแค่นี้เองนะครับท่านผู้ชมครับ นะคือ ข้ามข้ามเลยฮะว่างั้นจะว่าตบตบตบหน้าผบตรก็ไม่ใช่นะครับข้ามครับ คือบางที่นะฮะก็บอกว่ามันเป็นแค่ระเบียบใช่ไหมฮะ มันเป็นแค่ระเบียบ มันไม่ใช่กฎหมาย ยกตัวอย่างที่อะไรบอระบือใช่ไหม อ่าบอระบือนะฮะเห็นไหม อ่าบอระบือนะอ่าเห็นไหมฮะ อืมอืม นี่ฮะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวดูป้ายชื่อนะตรงกันไหม หลายคนสงสัย นะฮะรายชื่อรายชื่อเอ่อนี่ฮะ ฝั่งตรงนี้เป็น สารวัตรท่านจริงๆในจุดตรวจแต่ละครั้งนี่ฮะการขออนุมัติเนี่ยของผู้บังคับการเนี่ยฮะไม่ใช่เรื่องนี้นะฮะ ตอนที่ผู้การจะอนุมัตินะฮะ อ่านะฮะ สารวัตรนะระดับสารวัตรต้องอยู่ที่จุดตรวจ ไฟส่องสว่างในจุดตรวจ นะฮะจริงๆหมวกทองเนี่ยจะไม่มีอำนาจนะฮะในการเรียกเรียกประชาชนสแกนประชาชนนะ อันนี้เป็นพนม อ่ะและ สารวัตรพนม อันนี้เป็นสารวัตรพนม แต่ชื่อผู้คุมด่านล่ะ ในป้ายไม่มีนะฮะผู้คุมด่านไม่มีนะครับ นี่ฮะไม่มีชื่อผู้คุมด่าน นะฮะ ผู้คุมด่านไม่มีนะฮะ ไฟส่องสว่างกล้อง ซี ซี ที วี เราดูกันเลยครับ เราดูกันเลยครับผู้การนะฮะท่านใหม่นะฮะ ดูทางการผู้การท่านใหม่เนี่ย จะเหมือนท่านเดิมไหม ไม่มีนะฮะในป้ายชื่อผู้คุมด่านไม่มีฮะไม่ชัดเจน อ่าระเบียบแค่เบื้องเบสิกนะระเบียบเบื้องต้นนะฮะระเบียบแบบพื้นฐาน <laughs> นะฮะแค่พื้นฐานนะครับท่านผู้ชมครับ แค่พื้นฐานนะฮะ นะฮะ อันนี้เป็นของสามพรานครับจังหวัดนครปฐมอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ ท่านมีสิทธิ์ตรวจสอบเราได้นะฮะผมก็จะมีสิทธิ์ตรวจสอบท่านได้เหมือนกัน ใช่ไหมฮะ เอาหลักๆนะปึ๊กจะป้ายชื่อผู้คุมด่าน อ่าไม่มีนะมีแต่สารวัตรเลยครับ มาแต่ชื่อ มาแต่ชื่อนะครับแต่ตัวท่านไม่อยู่ไม่มี ถ้าอยู่ในด่านแสดงตัวด้วยนะครับพันตำรวจโท อันนี้เป็นรองนะฮะรองนะฮะอ่า ไม่ธรรมดานะฮะพันตำรวจโทนี่เป็นธรรมดานะครับท่านผู้ชม แจ้งประชาชนจะให้ประชาชนเชื่อมั่นได้อย่างไร เห็นไหมฮะให้ประชาชนเชื่อมั่นได้อย่างไร นะฮะ กล้องทีทีวีนะฮะไฟส่องสว่างทางสองเลน อันนี้เป็นว่าเป็นจุดสแกนนะฮะ จริงๆหมวกทองสายปอเนี่ยเขาไม่ไม่มีอำนาจ เรียกหยุดรถ แต่มีเหตุควรเชื่อต้องเรียกได้นะฮะ มีเหตุควรเชื่อมีเหตุต้องสงสัยใช่ไหมฮะท่านผู้ชมนี่หลายคนนะครับเป็นพันดูมาฮะตัวนี้เป็นพันนะฮะ อ่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะ ช่วยเผยแพร่ แบ่งปันกันไปนะฮะเดี๋ยวเรื่องนี้ พี่หนุ่มไม่ปล่อยวาง นะฮะไม่ปล่อยวาง คืออยากให้ตำรวจ ของเรานะฮะตำรวจองค์กรตำรวจเนี่ยนะฮะ ก่อนที่จะบังคับใช้กฎหมายกับประชาชนนะฮะ อยากให้ท่านทำที่ถูกต้องตามระเบียบขั้นตอนของกฎหมายนะฮะระเบียบคำสั่งของผบตรให้ดูสง่างามนะฮะให้ดูสง่างามนะฮะ ทุกวันนี้ องค์กรตำรวจนะฮะเยอะมากนะฮะ เยอะมาก นะเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องมุมลบอะนะในแง่ลบอะเยอะมากเราอยากให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เอาจริงเอาจังมากกว่านี้นะฮะ นะออกแถลงข่าวก็ได้นะครับ จุดตรวจนี้ออกแถลงข่าวก็ได้พี่หนุ่มจะไปรอแต่ตีห้าเลยฮะ เดี๋ยวผมผมจะไปรอตีห้าเลยฮะแถลงข่าวก็ได้นะฮะว่า มีแต่ชื่อพันตำรวจโท จริงๆในระเบียบต้องอยู่นะฮะต้องมี แต่เอาชื่อท่านมาตั้ง นะเวลาลงประจำวันนะใช่ไหมฮะ นอนอยู่ที่บ้านลงประจำวันแต่ ชื่อท่านมาอยู่ที่จุดตรวจ ชื่อท่านมาอยู่ที่จุดตรวจนะ อ่านะ สง่างามไหมครับท่านผู้ชมครับคิดวิเคราะห์แยกแยะนะฮะ สง่างามไหมฮะหลายพื้นที่ไม่เป็นสนสภนะฮะ ภูธรอย่างเงี้ย กลวยไม่ถึงสิบอัน กลวยถึงสิบอัน การบันทึกพรบอุ้มหายนะฮะเนี่ยอย่างกล้องทีวีเนี่ยฮะไม่มีฮะเข้าด่านไหมฮะ เนี่ยเนี่ยจุดสแกนเรียกทุกคันนะครับท่านผู้ชม เรียกทุกคันฮะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยนะฮะดู การปฏิบัติหน้าที่โปร่งใสตรวจสอบได้หรือโปร่งใสตรวจสอบไม่ได้ มันมีฮะบางจุดอันนี้ท่านโอเคอยู่ถือว่าตรวจสอบได้นะฮะ นำเสนอได้ แต่บางพื้นที่บางจุด นะฮะ จะมีพฤติการพฤติกรรม นะฮะ แต่นี้ของสามพราน นะฮะ ดูนะฮะท่านผู้ชมครับ ซอยเล็กๆนะฮะ การขออนุมัตินะการตั้งจุดตรวจเนี่ยนะฮะ ต้องมีแบบนะเขียนแบบเขียนแผนนะเสนอแผน นะสามเดือนหกเดือน นะ ไม่มีนะฮะ ชื่อผู้คุมด่านที่ แจ้งพี่หนุ่มมาเมื่อกี้นี่ฮะผู้คุมด่านนะร้อยตำรวจตรีไม่มีในป้ายนะฮะ แต่ป้ายตัวนี้เป็นป้ายถาวรป้ายแบบทั่ว อ่าหนึ่งถึงเก้าเนี่ยฮะก็จะมีป้ายแบบนี้นะป้ายแบบนี้เมื่อก่อนนี้ไม่มีนะฮะสมัยก่อนนี้ไม่มี ป้ายอย่างนี้ไม่มีนะฮะทุกวันนี้เออเพิ่มสีสันขึ้นมาอีกนะเพิ่ม อ่า ความชัดเจนขึ้นมาอีกนะ นะจุดตรวจ ดีไหมครับตั้งจุดตรวจดีครับ เราสนับสนุนจุดตรวจที่ชอบด้วยระเบียบ คำสั่งของผบตรนะฮะและโปร่งใสตรวจสอบได้ไม่ว่าจะเป็นไฟส่องสว่างสำคัญมากครับทำไมต้องมีกล้อง ซี ซี ที วี ทำไมต้อง ก่อนเข้าด่านกี่เมตรร้อยห้าสิบเมตรแปดสิบเมตร นะฮะเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองด้วยของผู้ปฏิบัติด้วยนะฮะนี่ฮะ เรียกทุกคันนะฮะท่านผู้ชม <coughs> เรียกทุกคันนะฮะ ดูนะ นี่นะดูลักษณะการตั้งนะ ตั้งได้ฮะแต่อย่าไปละเมิดนะสิทธิประชาชน ผู้กำกับนะฮะ ถ้าดูคลิปนี้อยู่ผู้กำกับนะฮะ จริงๆต้องร้องผู้กำกับต้องร้องผู้กำกับด้วยนะ ผู้กำกับต้องรับผิดชอบ การตั้งจุดตรวจ ในซอยมืด สงสัยตรงนี้จะมีเหตุ จะมีอ่า เหตุบ่อยนะ นะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยแค่นี้ฮะกลวยเดี๋ยวนะพี่หนุ่มนับพี่หนึ่งสอง สามสี่ห้า มีห้ากลวยหกกลวยเอาให้หกกลวยกันนะ สาม หกกลวยอ่าหกกลวย นี่ฮะเมื่อกี้เรียกตรวจค้นก็ที่มืดนะฮะท่านผู้ชมครับ ที่มืดนะฮะ คลิปนี้ไม่ปล่อยวางนะฮะพี่หนุ่มเดี๋ยวจะทำหนังสือต่อ เนี่ยเรียกทุกคันนะ สายปอป้องกันอาชญากรรมนะฮะต้องมีเหตุควรเชื่อใช่ไหมฮะ นี่เป็นละเมิดสิทธิประชาชนนะเขาเลิกการเลิกงานมาก็มาโบกมาเรียกจอดสแกนทุกคันนะฮะท่านผู้ชมครับ สแกนทุกคันนะ ตั้งได้ฮะแต่อย่าไม่ไปละเมิดสิทธิประชาชน ไม่เป็นละเมิดสิทธิประชาชน ระเบียบก็มีให้อยู่แล้วครับระเบียบก็มีให้อยู่แล้วครับว่าทำไมต้องมีไฟส่องสว่าง ใช่ไหมทำไมต้องมีกล้องก่อนเข้าด่านออกด่านใช่ไหมฮะกล้อง body camera นะทุกนายเนี่ย ในการปฏิบัติเนี่ยต้องลงทุกนายต้องติดทุกนายแล้วเปิดทุกนายไม่ใช่มาติดแล้วไม่เปิดนะฮะติดแล้วก็ต้องเปิดด้วยนะฮะ เวลามีเหตุนะฮะเหมือนกันเหตุที่เกิดขึ้น เคสล่าสุดใช่ไหมฮะ อ่าขอตรวจสอบกล้องวงจรปิด เข้าปัจจุบันนี้ ยังไม่ได้มีฮะยังไม่มีกล้องวงจรปิด กล้องซีทีกล้อง body camera ส่งพนักงานสอบสวนแต่อย่างใด อ่า <coughs> ไม่มีนะฮะ เนี่ยฮะซอยมืดนะครับ ถ้าหลุดโค้งมาก็จะเอเลยฮะเนี่ยแค่นี้ ดีครับดีครับตั้งด่านมันดีไม่มีด่านมีจุดตรวจมันดีฮะแต่ป้องกันเหตุมีการแจ้งเหตุมามีเหตุด่วนเหตุร้ายใช่ไหมฮะเอออย่างนั้นน่ะใช่นะต้องทำแผน สามเดือนหกเดือน อ่าผู้บังคับการก็เซ็นผู้การก็ต้องเซ็น ใช่ไหมอันนี้ผู้การคนใหม่นะฮะจะลองดูผู้การคนใหม่ว่า ท่านจะ โอเคไหมใช่ไหมฮะ แต่ผู้การคนเก่าถือว่าไม่ไม่ happy นะฮะ อ่าเราทำไปก็เงียบนะฮะหนังสือ เห็นทางสมาคมทำไปก็เงียบนะฮะ ตัวนี้ ล่าสุด ทราบข่าวมาว่า ไปรับตำแหน่งที่เป็นผู้การจังหวัดอุดรธานี <laughs> นะฮะ เมื่อก่อนเป็นของอยู่ที่นครปฐมนะฮะตอนนี้ย้ายไปที่อุดรธานีแล้วนะฮะ <laughs> ตัวนี้กำลังวิ่งเต้นกันนะกำลังวิ่งเต้นกันก็เข้าใจนะฮะกำลังวิ่งเต้นกันบางคนก็สมหวัง บางคนก็ผิดหวังใช่ไหมฮะบางคนก็ผิดหวัง <laughs> บางนายก็ผิดหวัง ใช่ไหม เดี๋ยวได้คลิปนี้นะฮะได้มีประเด็นนั่นแหละ เราสนับสนุนนะฮะยินดีเผยแพร่ นะฮะ ด่านที่ชอบด้วยระเบียบและกฎหมายนะฮะ ไม่อยากยกตัวอย่างนะฮะไม่อยากยกตัวอย่างนะฮะ ขอขอยกไปแล้วกันนะฮะไปดูของบกจลนะฮะ ขอยกตัวอย่างกันแล้วกัน ของบกจล ใช่ไหมฮะ ก่อนเข้าด่านเนี่ยกล้วยเนี่ยฮะกล้วยเขามาตั้งจุดตรวจอุปกรณ์เขารถสามคันนะฮะ หรือว่าเป็นกล้อง สี่จุด หน้าหลังซ้ายขวา แล้วก็จุดตรวจค้น ไม่ใช่มืดๆนะฮะ ไฟส่องสว่างตั้งเต็นท์ ใช่ไหมฮะแล้วทุกนายก็ติดกล้อง body camera ป้ายชื่อชัดเจนผู้คุมด่านสารวัตร นะต้องมีสารวัตรนะฮะ <laughs> อยู่ในด่านนะครับแต่นี่ของสามพรานนะฮะมีแต่ชื่อนะฮะ พันตำรวจโทพนม ปทุมแสง เห็นไหม ปทุมแสง ยินดีนำเสนอครับถ้าด่านชอบชอบด้วยระเบียบนะฮะก็ว่ากันไปนะฮะถ้าด่านไหนที่ไม่ชอบจุดตรวจไหนที่ไม่ชอบด้วยระเบียบเราก็ว่าตรงไปตรงมาฮะตรงไปตรงมา อ่าสงสัยฮะ พี่หนุ่มสงสัยเลยอดไม่ได้เลยมาดูซะหน่อย เมื่อกี้ผ่านไปแล้วแหละ ผ่านไปแล้วแหละเมื่อกี้สงสัย สงสัยฮะ ก็เลยมาดูเอ๊ะมันเป็นแปลกๆมันเป็นยังไงยังไงไม่รู้ว่าที่เราเคย ได้ไปนำเสนอมานะฮะเป็นด่านตัวอย่างนะฮะ แล้วก็ได้ศึกษานะฮะในระเบียบคำสั่งนะฮะของตลนะฮะ คือมันผิดนะมันผิดแผกแปลกไปจากระเบียบพื้นฐาน คำสั่งพื้นฐานระเบียบพื้นฐาน basic basic นะฮะ พวกท่านยังทำไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมครับ อายนะครับพี่หนุ่มอายนะฮะ อายแทนนะฮะอยากให้น้องๆพี่ๆน้องๆ เจ้าหน้าที่เนี่ยฮะเขาปฏิบัติหน้าที่เนี่ย นะฮะ ให้มันชอบด้วยระเบียบด้วยกฎหมายก่อนที่จะบังคับใช้ประชาชนนะฮะต้องตรวจแถวก่อนนะฮะ สารวัตรสืบก็ต้องลงมาฮะสารวัตรปอก็ต้องลงนะฮะเข้าแถวหน้าเสาธง ใช่ไหมต้อง มาเช็คก่อน ผู้บังคับบัญชาแต่ละนายเนี่ยอุปกรณ์ครบไหม รถต่อทะเบียนไหมต่อภาษีไหม ใช่ไหมไฟส่องสว่างกี่ดวง กล้อง body camera กี่นายเสียไหมติดไหม ใช่ไหม แล้วกล้อง ซี ซี ที วี นะฮะครบไหมมีกี่ตัว จริงๆงบประมาณพวกนี้ขอได้ครับขอจากงบประมาณได้ฮะ ขอได้นะฮะงบประมาณที่ขอได้นะฮะไม่ใช่ขอไม่ได้นะฮะมีฮะมีฮะ อุปกรณ์มีไหมมีฮะไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีฮะ มีฮะ แต่ไม่ทำกันฮะ แต่ไม่ขอ เห็นไหมฮะแต่ไม่ขอฮะ <coughs> แต่ไม่ขอกันเนี่ยนะ นี่เป็นสามพรานครับสภ.สามพรานนะอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม วันนั้นพี่หนุ่มก็ไปเจอ งานจราจร ผู้กองร้อยตำรวจเอก ชื่อผู้บังคับการเนี่ยฮะจริงๆต้องใส่งี้นะฮะ ผู้การนะฮะต้องใส่เบอร์โทรอย่างเงี้ยฮะศูนย์แปดหกเงี้ย ศูนย์เจ็ดศูนย์ สองศูนย์สี่ศูนย์อย่างเงี้ยแต่วันนั้นใส่เบอร์พื้นฐาน ที่ป้าย ร้อยตำรวจเอกนายนั้นบอกว่าไง นายให้ใช้ไปพางก่อนได้ นายให้ใช้ไปพางก่อนได้ เห็นไหมฮะ นายนายให้ใช้ไปพางก่อนได้ ดูเอาแล้วกันครับเนี่ยแค่นี้นะฮะ ไม่ต้องเดินไกลนะฮะพี่หนุ่มไม่ได้เดินแล้วแค่นี้ก็ถึงแล้วฮะอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยนะฮะเห็นเลยครับ นะฮะ ต้องมีความพร้อมฮะ อุปกรณ์ต้องยึดหลักระเบียบคำสั่งของตลปวตลใช่ไหมฮะ ต้องยึด เอาระเบียบคำสั่งเป็นที่ตั้งนะฮะ ตรวจสอบได้นะฮะเวลามาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะฮะผู้ใต้บังคับบัญชา นะ ต้องมีระเบียบวินัยนะ มีคุณวุฒิวัยวุฒิใช่ไหมฮะ กวนจริยธรรมเนี่ยบางนายตอบพี่หนุ่มไม่ได้นะ บางนายตอบพี่หนุ่มไม่ได้ นะ เห็นไหมเนี่ยแค่นี้นะฮะท่านผู้ชมไม่ต้องเดินไกลอยู่ตรงนี้ก็เห็นเลยครับ เนี่ยแค่นี้ฮะสั้นๆไม่ถึงร้อยเมตรนะฮะ ประมาณห้าสิบหกสิบเมตรเนี่ยแค่นี้นะเนี่ย เห็นไหม อันนี้มามาแต่ชื่อนะฮะแต่ร่างไม่มาฮะตัวท่านไม่มารูปร่างท่านไม่มาไม่เห็น ถ้าสารวัตรอยู่ในด่านนะฮะเขาจะเดินมาหาพี่หนุ่มเลยนะฮะ สารวัตรไม่ธรรมดานะฮะเขามีคุณวุฒิวัยวุฒินะฮะการพูดคุยการสื่อสารเนี่ย เนี่ยนะฮะชื่อ นะ ไม่ว่าจะเป็นไฟส่องสว่างกล้อง ซี ซี ที วี นะฮะ ผู้การชมอยู่นะฮะผู้การจังหวัดนครปฐมนะฮะฝากด้วยนะครับ ขออุปกรณ์ นะ ให้กับจุดตรวจของสภ.สามพราน ด้วยนะครับฝากฝากผู้การด้วยนะฮะฝากผู้การท่านใหม่ด้วยนะฮะคุณนี้ผู้การท่านใหม่ใหม่กิ๊กนะฮะถอดด้ามเลย นะฮะแต่ผู้การท่านเก่าก็ไม่รู้เลยฮะไปอุดรแล้วฮะ นะ อุดรไปแล้ว นะ ลงอุดรไปแล้วนะฮะทางสมาคม เขาทำหนังสือไปไม่รู้กี่ฉบับนะฮะไม่มีความคืบหน้าเลยนะฮะเดี๋ยวไปอุดรเดี๋ยวก็เจอกันที่อุดรนะ <laughs> เออจะดูผู้การท่านใหม่นะนี่เป็นฉบับแรกนะฮะ ตอนนี้จะเป็นฉบับแรกจุดเนี้ย ฉบับแรก ก็โอเคครับเรื่องพูดคุยนะฮะการ ให้คำตอบก็ถือว่าโอเคนะฮะน่ารัก พี่ๆน้องๆก็น่ารักนะ เนี่ย อันนี้ขนง่ายฮะเคลื่อนที่ง่าย จุดตรวจแบบนี้เคลื่อนที่ง่ายนะ เคลื่อนที่ง่าย หน่วยเคลื่อนที่เร็ว เนี่ยสายปอเนี่ย เขาไม่มีอำนาจหยุดรถนะครับไม่มีอำนาจหยุดรถนะฮะไม่มี เขาจะตั้งได้ก็จุดสกัดจุดสกัดใช่ไหมฮะด่านวิธีด่านนะ จุดตรวจ ด่านคือด่านถาวรใช่ไหมด่านความมั่นคงจุดตรวจ นะฮะจุดตรวจก็จุดตรวจทั่วไปจุดสกัดนี่ฮะจะมีแค่สามอย่างนะฮะ จุดแค่สามอย่างนะฮะท่านผู้ชมครับ ต้องอนุมัติ ต้องทำแผน นะฮะเดี๋ยววันนี้ ไม่รู้นะได้อนุมัติหรือไม่อย่างไร นะเดี๋ยวเราจะขอพพรบข้อมูลข่าวสารนะครับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะฮะ ถ้าชอบด้วยระเบียบโอเคนะฮะเรายินดีฮะสนับสนุนฮะ สนับสนุนนะฮะให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่นะฮะ เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะฮะ
เบาๆครับเบาๆ เบาๆ ผมก็เห็นติดไฟเลี้ยวไม่ว่าจะเลี้ยว
นี่ฮะเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ฮะเห็นไหมครับเคยเห็นอนุสาวรีย์ผู้พิทักษ์รับใช้ประชาชนไหมฮะ เห็นไหมฮะ เมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมาพี่หนุ่มก็ไปนะฮะรับน้องอยู่โรงเรียนในร้อยสามพรานนะฮะ ไปครับ เออก็ไปฮะไปดูน้องๆปฏิญาณตนนะฮะนรตนรต นรต นะฮะ ก็เป็นที่เข้าใจนะฮะน้องๆเขาก็โอเคครับเพชรเม็ดงามนะฮะการเจรไนได้เนี่ยไม่ธรรมดานะฮะก็จะเป็นเพชรเม็ดงามออกมาได้นะฮะ
รอถอยรถมาก่อนก็ได้ยกไปทำไมหนัก ยังไงยังถอยมอไปหรอ
ขนม นะเอา น้องเขาเก็บนะน้องก็เก็บนะ
สี่ทุ่มครึ่งนะครับ
ครับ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 เดี๋ยวเลยครับตามสบายเลยฮะเก็บไว้น้องเขาเก็บนะฮะน้องก็เก็บแล้วนะ น้องก็เก็บแล้วนะฮะนี่ฮะมืดๆอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับไปเรียกที่ตรวจค้นมืดๆตรงนั้นนะฮะ นะฮะ
เดี๋ยว
ผ่านคลิปนี้นะฮะ
ถอยรถมาเลย
แชร์ไปถึงผู้การจังหวัดนครปฐมด้วยนะฮะขออุปกรณ์
กลับหัวมาเลยก็ได้นะ
นะขอบคุณมากครับนั่นผู้หมวด
ขอบคุณครับ
อ่าครับเอ่อ
ไม่มีอะไรนะครับ
ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวว่ากันไปนะฮะ ตามเรื่อง นะฮะผู้การคนเก่า แย่ผู้การคนใหม่ลองดูผู้การคนใหม่ว่าท่านจะมีศักยภาพแค่ไหน <laughs> ได้แล้วครับได้แล้วครับท่านผู้ชม ได้แล้วนะฮะ โปร่งใสตรวจสอบได้ครับไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาฮะโปร่งใสตรวจสอบได้ไม่มีปัญหาครับ นะถ้าทำถูกต้องทำถูกตามระเบียบไม่ใช่ปัญหา ใช่ไหม เรายินดีฮะพี่หนุ่มจะมานั่งดูเลยฮะมานั่งชมนั่งดูเลย <laughs> เออฮะก็ชอบด้วยระเบียบด้วยกฎหมายนะ เออก่อนที่จะออกมาบังคับใช้กฎหมายกับประชาชนนะฮะมัน นะ มันต้องพร้อมนะความพร้อมเราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะฮะ เราเป็นหน้าที่ของรัฐ ผู้บังคับใช้กฎหมาย เดี๋ยวฮะเก็บแล้วครับท่านผู้ชมครับก็ได้เวลาท่านแล้วแหละฮะได้เวลาท่านแล้วนะฮะได้เวลาท่านแล้วท่านเก็บ ได้เวลาท่านแล้วนะ ได้เวลาท่านแล้ว นะได้เวลาท่านแล้วอ่ะ ครับ โอ้หน้าแดงหน่อยนะวันนี้หน้าแดงนะ หน้าแดง อ่ะเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ อ่า ด่านจุดจุดตรวจตรงนี้นะฮะ ให้ทุกคนคิดเอาเองแล้วกันแต่พี่หนุ่มคิดได้แล้ว พี่หนุ่มคิดได้แล้วแหละ แต่ว่าให้ดูว่าคลิปท่านผู้ชมจะคิดกันอะไรยังไง เห็นไหมฮะ จะคิดเหมือนพี่หนุ่มคิดไหม นะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยว ต่อเรื่องนี้เลย <laughs> ต่อเรื่องนี้เลยใช่ไหมฮะ อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยว่ากัน ค่อยว่ากัน คือเรา อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพี่ๆน้องๆนะฮะ มาดูแลพี่น้องประชาชนปราบสิ่งผิดกฎหมาย ไอ้ตู้ตุ๊กตาตุ๊กตาในพื้นที่เนี่ยนะฮะ สะอาดหรือยังในพื้นที่ของท่านสะอาดหรือยังใช่ไหมฮะ ในพื้นที่สะอาดหรือยัง อ่า ดีแล้วใช่ไหมในพื้นที่ของท่านต้องดูพื้นที่ของท่านก่อน อ่าการพนันสิ่งผิดกฎหมายนะฮะต้องดูก่อนในพื้นที่ต้องดู ตู้ตุ๊กตาอะไรนะหยอดเหรียญอะไรดีๆเยอะเหมือนกันฮะ เดี๋ยวพี่หนุ่มจะทำคลิป เดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้ด้วยนะฮะ เอาเรื่องนี้ด้วย นี่พี่หนุ่มอยู่ซอยลงโสมครับซอยลงโสม เมื่อกี้เขาแจ้งมาก็เลย มาดูเลยผ่านมาแล้วนะเมื่อกี้นี่ผ่านมาแล้วผ่านออกไปก่อนแล้วก็ กลับเข้ามาใหม่ นะฮะผ่านไปแล้วกลับมาใหม่ โอเค ไม่ต้องยาวครับคลิปนี้ถ้ามี สงสัยฮะผ่านมาแล้วใครเดินผ่านมาแล้วนะสงสัยฮะด่านเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้จุดตรวจเนี่ย มืดนะครับ อะไรก็ไม่มีกล้องเครื่องมีกล้วยแค่หกอันเห็นไหมฮะเมื่อกี้นับนับให้ดูเมื่อกี้เนี่ยหกหกกล้วย นะหกกล้วย อ่ะโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ